ความคลอนแคลนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่ถูกโจมตีเป็นปัญหาของพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร
อืม
เวลาเขาจะเล่นพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขามีเรื่องจะเล่นท่านไหมอ่ะเขาอยากโจมตีพระราม
ใช่ไหม อืม
เขาเลยต้องกระแทกพระลักษมณ์
อืมมันก็เพราะว่าสองคนนี้ไม่เหมือนกันทีเดียว
<laughs> ไม่เหมือนกันเสมอ
พระรามของไทยกับพระลักษมณ์ของไทยเนี่ยมันไม่เหมือนพระรามรามเกียรติ์กับพระลักษมณ์ในรามเกียรติ์
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับสองคนนั้นเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์คิดเหมือนกันทุกอย่าง อุปนิสัยเหมือนกันทุกอย่าง
อันนี้ไม่เหมือนทีเดียว
และประวัติก็ใกล้เคียงกันคือไม่มีความด่างพร้อยมัวหมอง เวลาทศกัณฐ์ไปชวนเพื่อนๆญาติญาติให้ออกรบกับพระรามเนี่ย ก็จะพูดแต่เพียงว่ามันยกกองทัพมาเพื่อจะทำลายเผ่าพงโคตรญาติของเรา
อืม
นะแต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีจุดอ่อนตรงนั้นตรงนี้ไม่มีเลยครับ
และประการสุดท้าย เวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เพลิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยประยุทธ์คือพระรามหรือเปล่า
อันนี้ก็น่าคิดหรือว่าจริงๆหรือจริงๆเป็นหนุมานของพระรามอีกทีหนึ่ง
และประวิตร เออน่าคิด
<laughs>